จัดชุดล้อพร้อมเพลาท้ายนะคะ จะส่งลูกค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ชุดนี้นะคะไม่เกิน หมื่นสามพัน บาทนะคะ ลูกค้าจัดไปเป็นยางใหม่นะคะ มือหนึ่ง Deestone ยี่สิบหกคูณสิบสองขอบสิบสองนะคะ ยางตัวนี้นะคะ ใหญ่ล้อโตแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราใช้กับกระทะเหล็กขอบสิบสองแบบนี้นะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องนำไปผ่ากว้างก่อนนะคะไซส์ที่แนะนำสำหรับยางเบอร์นี้นะคะ ก็จะแนะนำให้ผ่ากว้างเป็นหน้ากว้างสิบนิ้วนะคะ ก็จะใส่กับยางเบอร์ยี่สิบหกคูณสิบสองขีดสิบสองได้พอดีนะคะสำหรับกระทะเหล็กตัวนี้นะคะ เป็นกระทะเหล็กขอบสิบสองค่ะ ระยะห่างรูน็อตวัดกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตเป็นแบบสี่รูหนึ่งร้อยนะคะ หน้ากว้างมาตรฐานนะคะ จะอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ ลูกค้าต้องนำไปผ่ากว้างก่อนนะคะ กระทะเรามีโปรนะคะ ซื้อสามแถมหนึ่งนะคะสำหรับกระทะขอบสิบสอง สี่รูหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็มาด้านนี้นะคะ ลูกค้าจัดไปนะคะ เป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ เอส สองร้อยนะคะ ความกว้างของเพลารุ่นนี้ค่ะวัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงหนึ่งด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ ตัวแป้นฝั่งเพลาทางร้านขันยึดน็อตติดไปให้เรียบร้อยแล้ว ก่อนจะส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณหนึ่งลิตรก่อนใช้งานนะคะสำหรับเพลาท้ายเส้นนี้มีสายเบรกมือติดไปด้วยทางร้านก็มัดยึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบเบรกนะคะ สภาพดีไม่มีรอยแตกหักนะคะ เราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกติไม่มีติดขัดนะคะ ด้านในดุมเบรกทั้งสองด้านนะคะ มีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะคะ ให้ลูกค้าดูสภาพของเพลานะคะเพลาสวยไม่มีรอยผุนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นที่นิยมนำไปประกอบเป็นมอเตอร์ไซค์สามล้อเพื่อการเกษตรนะคะ หรือว่าถ้าไม่ใช้ตัว Daihatsu เอส สองร้อย ตัวนี้นะคะ ทางร้านก็จะมีเป็นเพลาท้ายซูซูกิเช่นเดียวกันค่ะ ความกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตรเท่ากันเลยนะคะ ระยะห่างรูน็อตก็เป็นสี่รูหนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะ สามารถใช้ทดแทนกันได้เลยนะคะ จัดไปครบชุดแบบนี้นะคะ งบไม่เกินนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะคะ